เริ่มต้นที่เราอ่าน image โอเคป่ะ image ของคุณคือ folder อยู่ไหน desktop เนี่ย โฟลเดอร์ของคุณคือ โอเค ME lab ที่21นะฮะตอนนี้ในโฟลเดอร์ที่จะให้นักเรียนเนี่ยหนึ่งมันจะมีรูปที่เรา calibrate เมื่อกี้นี้โอเคป่ะ
ครับ
เรารู้ว่าเนี่ยพิกเซล ข้างบนถึงข้างล่างเนี่ย480 พิกเซล จากซ้ายไปขวาเนี่ย512 พิกเซล และระยะตรงเนี้ยกี่มิลนะลี่5 มิล 5 มิลแล้วคุณก็พอจะนับพิกเซลได้ว่า จากเส้นนี้ถึงเส้นเนี้ยมีกี่พิกเซล แล้วก็จะบอกได้ว่าพิกเซลหนึ่งเนี่ยกว้างกี่มิลภายใต้การ calibrate ตอนนี้โอเคป่ะนะฮะซึ่งพี่ลี่เขา calibrate ไว้เท่าไหร่นะไม่รู้ เดี๋ยวเราค่อยดูอีกทีแล้วกันนะและอันนี้คือรูปที่คุณถ่ายเมื่อสักครู่นี้เห็นป่ะ
ครับ
งั้นถ้าเรา calibrate แล้วเนี่ยเราก็สามารถวัดได้ว่าระยะห่างที่แต่ละจุดเนี่ยเท่าไหร่นะครับอันนี้อาจารย์ได้อ่านรูปนี้ขึ้นมาก็คือ โอเค อันนี้คือรูปที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้นะเป็นรูปขาวดำเนี่ยโอเคป่ะมันจะเป็นรูปแถบมืดแถบสว่างนะฮะ ทีนี้เราจะมาลองดูว่าเราอ่านรูปนะงั้นอาจารย์ก็ read image เลยชื่อไฟล์ b10021 โอเคป่ะ จากนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เอา image เนี่ยมาใส่ว่าเป็น intensity ก็เปลี่ยนเป็น double เหมือนกัน โอเคป่ะนะฮะทีนี้ เมื่อกี้รี่ run ไปแล้วใช่ป่ะ
ไม่ได้
ถ้าอาจารย์ comment หมดพวกนี้ไม่ได้ใช้ไง ไม่ได้ใช้ลบออกหมด อาจารย์ comment พวก for loop for loop ก่อน comment หมดเลย
แต่ ลากให้มันครอบ
อ่าฮะ
ก็คลิกขวา ก็คอมเมนต์
อ๋อ งั้นถ้า comment หมดเลยได้ไหม เอาใหม่ไม่ได้
แล้วก็
ขวาเนี่ย comment
อ๋อ
อ๋อ เป็น comment สอง
ก็เดี๋ยวลากให้มัน
โอเคได้ โอเค เริ่มจบลง โอเค
ไม่เห็น
งั้นโปรแกรมเราก็จะเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็จะมี image อยู่ที่ตัวแปรชื่อ A โอเคป่ะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เอา A เนี่ยมาทำให้เป็น double ซะ เราเรียกว่า I experiment คือ intensity ที่คุณได้นะฮะทีนี้อาจารย์ก็ลอง save แล้วลอง run ดูไฟล์ชื่ออะไรนะ
G 4
G04 โอเคป่ะ 04 G4.m นะฮะโอเค เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าที่อาจารย์ทำคืออาจารย์อ่านแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่ x แล้วอาจารย์ก็สร้างรูป figure แล้วก็เรียก image ax มันก็จะพอตรูปที่มันอ่านขึ้นมา อันนี้คือรูปที่พอตได้ โอเคป่ะนะฮะ นักเรียนจะเห็นว่าถ้าเราดูไซส์ของมันเนี่ยนะฮะถ้านักเรียนดูไซส์ของ ไซส์ของ IEX เนี่ยเพราะว่าเนื่องจากมันเป็น monochrome เนี่ยนะฮะไซส์ของมันก็จะมีขนาดเท่าไหร่นักเรียนเดาซิ
นั่น
นี่ 480คูณ52 เป็นแค่2 dimension โอเคป่ะ ไม่ได้มี3 dimension โอเคป่ะ
อ๋อ
นะ ทีนี้เราได้รูปแล้วทีนี้ บรรทัดนี้อาจารย์ทำอะไรเนี่ย บรรทัดนี้อาจารย์ก็แค่ อ่าน row กับคอลัมน์นะฮะ อ่าน row คอลัมน์นะครับ บรรทัดนี้อาจารย์ก็กำหนดตัวแปร lambda นี่ lambda ไหนนักเรียนนี่
ใช้ไม่ได้ทะลุ
ความยาวคลื่น
ความยาวคลื่นโอเคป่ะ ความยาวคลื่นนะฮะนักเรียนก็ไปอ่านตรง nameplate ของเลเซอร์ได้ ความยาวคลื่นเนี่ยคือ 632.8 นาโนเมตร โอเคป่ะ นี่คือความยาวคลื่นที่ใช้นะฮะ ระยะ d d นี่คือระยะอะไร d นี่คือระยะอันนี้นะฮะ ระยะ L 30 เซนระยะโฟกัส โอเคป่ะ นะฮะ d คือระยะโฟกัส 30 เซนนะฮะ
มันได้
โอเค
ตะวัน
x max นะฮะ x maximum กับ x minimum ก็คือ จอภาพของเราเนี่ยโอเคป่ะ จอภาพของเราเนี่ยนะฮะ ไอ อันนี้มันศูนย์ มันมี 400 กว่าพิกเซลใช่ไหม480 พิกเซลกับ 512 พิกเซลทีนี้x 0เนี่ยนี่คือจอ x y ของเรานะ x min กับ x max โอเคป่ะ x min ของเรานี่คือ 0 นะ โดยเราเริ่มจาก x ไล่อย่างเงี้ยนะฮะ สมมติที่แกน x
สี
เนี่ย x เห็นป่ะ
วาย
x min เนี่ยก็เริ่มจาก 0 ถึงเท่าไหร่นะนักเรียน
ขอสะโพกนะ
ถึง 512 เห็นป่ะ x max ก็คือ 512 พิกเซล
ชอบ
โอเคป่ะ ขวามือคือ 512 พิกเซล แต่อันที่คูณอยู่เนี่ยคือที่พี่ดีเขาเพิ่ง calibrate เมื่อสักครู่เนี่ย เห็นป่ะ ที่เขาเพิ่ง calibrate ก็คือระยะกี่มิลนะ 5 มิล แต่เขานับพิกเซลได้เท่าไหร่ 370 พิกเซล เขาทำยังไงเนี่ยนักเรียนดูพี่ดีเขาทำยังไง อาจารย์ก็จะแสดงให้ดูนะฮะ ซึ่งเราก็จะรู้ว่าพี่ดีมั่วหรือเปล่าใช่ไหมโอเค
อันนี้
ไม่ใช่อย่างนี้ป่ะ
ต้องอีกรูป
ต้องอีกรูปได้อีกรูป
อันนี้ตามมันไม่มีเส้น
ไม่มีเส้น โอเคไม่มีเส้น
เราต้องเปลี่ยน
แล้ว
2 1 1 2 1 0
อ๋อ2 0เอ้ย2 2 7เนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ตัวสีม่วง
210เปลี่ยนเลขหนึ่งตัวสุดท้ายเป็นศูนย์
อ๋อ โอเค เนี่ยถ้านักเรียนดูที่พี่ลี่เขาทำโอเค สมมติ2 1 0นะ อาจารย์อ่านรูปใหม่ โอเคป่ะ อาจารย์อ่านรูปใหม่แล้วเราก็จะดูว่าพี่ลี่เนี่ย มั่วหรือเปล่า โอเค อันนี้คือรูปเส้นเมื่อสักครู่นี้ โอเคป่ะ เราก็จะเอาอันนี้ไปคลิกคลิกขวาแล้วโอเค รูป
ไม่ไม่
นี่หลอกอาจารย์เนี่ยแล้วอาจารย์มาจี้ตรงเนี้ย
ไม่
แล้วคลิกขวาหรืออะไร
ไม่ก็คลิกลงไปเลย
คลิกลงไปเลยขวาสักสองหน่อย
ซ้ายจ้ะ
เดี๋ยวโอเคป่ะ คอลัมน์ที่ row ที่62คอลัมน์ที่45โอเคป่ะ แล้วก็เลื่อนมาเดาๆเอาเนี่ยพี่ลี่เขาเดาๆตรงนี้ว่าเอ้ยตรงนี้ อ่ะคลิกขวาเหรอ
ต้องคลิก
คลิกขวา
คืออาจารย์ต้องจำว่ามันอาจจะไม่โอเคมันที่เดียวกันแล้วค่ะ
อาจารย์ต้องจำ โอเค โอเค
เพราะว่า y มัน y เดียวกัน
y 45 เหมือนกันเห็นไหมแล้วก็427ก็คือพิกเซลที่427เขาก็เอา2ตัวเนี้ยมาลบกันว่ามีกี่พิกเซล และระยะเท่าไหร่นะ
5 มิล
5 มิลโอเคป่ะซึ่งก็คือ5 มิล370พิกเซลโอเคป่ะก็คือพิกเซลละกี่ขนาดเท่าไหร่นั่นเองนะ
อืม
ก็คูณด้วย 5.2 นั้นก็จะได้ว่า x maximum ก็ถือว่าตัวสุดท้ายของภาพเนี่ยคือเท่าเนี้ย
Max เท่าไหร่
เมตรโอเคป่ะหน่วยเป็นเมตรโอเคป่ะ
อ๋อ
นั้นเขาก็จะได้โดยกำหนดว่า x 0กับ x max นะก็คือพูดง่ายคือเปลี่ยนพิกเซลเป็นขนาดจริงโอเคป่ะเนี่ยคุณยวี
ครับ
เปลี่ยนพิกเซลเป็นขนาดจริง
ตอนตอนที่มีสื่อบางคน
นะฮะการเปลี่ยนพิกเซลเป็นขนาดจริงนะ
ซัมโป
จากนั้นเขาก็จะเริ่
ไปซื้อส้มอ่ะ บางทีเราไปซื้อที่
มทำอะไรนักเรียน
หมอ
เริ่มทำ y max เหมือนกันโอเคป่ะ
หมอ หมอเป็นไหม
นะฮะอันนี้จะต้องเปลี่ยนรูปเป็นรูปเดิมก่อนไหมพี่
ไปซื้อที่มาเวซื้อ
เปลี่ยนรูปเป็นรูปเดิมก่อนนะ โอเคคราวนี้เขาก็ทำ y max เหมือนกันโอเคป่ะ
หมด ส่งตัวเช้า
นะฮะ ทำ y max เหมือนกันซึ่งอาจารย์คงไม่ต้อง detail แล้วนะ y max ก็เหมือนกันแต่ y max คือแค่480พิกเซลโอเคป่ะ
ทำไม y min ถึงต้องเป็นลบ y max อะครับ
ทำไม y min ต้องเป็นลบ
อยู่ตรงกลางภาพเลย
y max
อ่ะ
เพราะว่า y เนี่ยเขาจะให้มันอยู่ตรงนี้ โอเคป่ะ x y
มีใครเคยเรียนวิชาการ
โอเคป่ะ
ครับ
ก็คือ 0 0 อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะลี่หรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่
มีใครเคยเรียนวิชาการไหม ไม่เคยเรียน ไม่มีใครกล้ายืนไม่เคยยืน
โอเคป่ะ x y จะอยู่กลางรูปพอดี
ถ้ายืนจะหัก
y max ก็จะแค่นี้
ถ้าใส่คน
y min ก็จะแค่นี้
ไอ้นี่หัก
ก็คือจะเป็นบวกลบครึ่งหนึ่งข้างบนข้างล่างโอเคป่ะ
ไอ้นี่มันหักง่ายมากเลยนะเว้ย
ชัดเจนป่ะคุณยวี นะฮะเดี๋ยวนักเรียนจะได้y min กับ y max เป็นบวกกับลบข้างบนกับข้างล่างโอเคป่ะนะฮะงั้นนักเรียนจะได้
แต่มันหักทีมันก็แบบ
y max กับ y min นะ สมมติอาจารย์ลอง run โฟลเดอร์นี้ดูนะเราก็เรียก G4 ใหม่นะฮะ G4 อาจารย์ run ปุ๊บเนี่ยนะฮะอันนี้ก็มีพิกเซลมีรูปที่เราอ่านมาได้ใช่ป่ะ มีรูปที่เราอ่านมาได้แล้วก็มี เช่นก็อาจารย์ใส่ y max x max อย่างเงี้ยนะ x max ก็ประมาณ ภาพของคุณจะกว้างแค่ 6.9 มิลโอเคป่ะ นะ x min ก็คือเริ่มจาก0 y max ก็ประมาณ 3.3 มิลโอเคป่ะภาพที่คุณได้ y max คือด้านบนเนี่ย 3.3 แล้ว y min ก็คือลบ 3.3 เนี่ยตรงนี้นะ เห็นได้ลบ 3.3 มันก็จะได้ภาพและขนาดจริง เปลี่ยนพิกเซลเป็นขนาดจริงแล้วนี่อาจารย์ก็เริ่มคำนวณเลยโอเคป่ะอาจารย์ก็คำนวณ d นะฮะ diameter นักเรียนดูนิดนึงนะฮะ diameter เนื่องจากว่า diameter อันแรกเนี่ยมันเป็น diameter ขนาดมาตรฐานที่เราซื้อมาโอเคป่ะ ขนาดมาตรฐานที่เราซื้อมาเนี่ย200 ไมครอนโอเคป่ะเราซื้อรูมาตรฐานมา200 ไมครอนนะฮะเราก็บอกว่า d เท่ากับ200 ไมครอนซึ่ง ในการวัดจริงของคุณเนี่ยคุณต้องเปลี่ยน d แต่ว่าอันนี้เป็น d ที่เรารู้นะเป็น d ที่ d อันนี้อาจารย์ก็คำนวณ delta x delta y ที่เราจะค่อยเคลื่อนไปนะฮะ และอาจารย์ก็คำนวณอะไรเนี่ย อาจารย์ก็คำนวณ ไอ้สูตรเนี่ยนะฮะ โอเคอันนี้อาจารย์คำนวณสูตรนักเรียนจะเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์คำนวณเนี่ยก็คือว่า บน plate ของอาจารย์เนี่ย อันนี้บน plate ที่ x y ที่เราคำนวณเมื่อสักครู่นี้จำได้ป่ะเนี่ย plate เนี่ยโอเคป่ะ เรามีจุด x y อยู่นะอาจารย์ก็ไล่ไปทีละจุดเลย x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ นะอาจารย์ก็สามารถคำนวณ บน plate ของอาจารย์เนี่ยทำไมสีไม่ติดสักอัน โอเคบนเพจของอาจารย์กี้เนี่ยอาจารย์เพิ่งทำอะไรนะ x กับ y ไว้จริงป่ะเนี่ย x กับ y โอเคป่ะอาจารย์ก็บอกว่าโอเค อาจารย์อยากจะรู้ว่า x กับ y เนี่ยมันให้ค่า r เท่าไหร่นั่นเองโอเคป่ะเช่นจุดนี้เนี่ย มันให้ค่า r เท่าไหร่ ให้ค่า r รู้เซตารู้ระยะ l ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่นะ30 เซนเนี่ยใช่ป่ะแล้วถ้านักเรียนรู้ x กับ y นักเรียนก็รู้ระยะนี้ถูกป่ะ นักเรียนรู้2ระยะนี้นักเรียนคำนวณมุมได้ป่ะ
ได้
ได้นะพอเราได้คำนวณมุมปุ๊บเราก็เอามุมไปใส่แล้วคำนวณได้ว่า z เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยได้ z เท่าไหร่ก็ไปใส่ใน Bessel function เราก็ได้ค่าความเข้มออกมาโอเคป่ะ นะเดี๋ยวนักเรียนจะเห็นว่าอาจารย์ ไม่ได้ทำอะไรนอกจากเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่าโอเคไล่ไปที ตาม row ตามคอลัมน์เลยนะอาจารย์ก็คำนวณค่า x คำนวณค่า y โอเคป่ะและอาจารย์ก็คำนวณค่า r ก็ตรีโกณธรรมดา r ก็เท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองโอเคป่ะ x กำลังสองบวก y กำลังสองแล้วอาจารย์คำนวณ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือระยะนี้ไม่รู้คือระยะนี้นะฮะ คือเราได้ค่า r นี้เสร็จใช่ป่ะ และอาจารย์ก็บอกว่าคือเนื่องจากมันคำนวณแบบเวอร์เกินคืออาจารย์ได้ระยะนี้อาจารย์ได้ระยะนี้อาจารย์ก็หาระยะ r เนี่ยโอเคป่ะก็คือซึ่งไม่รู้จะหาทำไมเนี่ย โอเคหามาเพื่อคำนวณ theta โอเคไหมหามาเพื่อคำนวณ theta คือระยะนี้เนี่ย sin theta คือข้ามฉากนั่นเองโอเคป่ะ หามุมอ่ะจริงๆอาจารย์หาจาก tan เลยก็ได้แต่ว่าอาจารย์ไม่รู้เขียนไปได้ไงดีนะคือเขียนเพื่อให้มันเกิด sin theta นะอาจารย์ก็หา เพราะฉะนั้นมุม theta คือ arc sin ของ r ส่วน rr นะฮะก็คือได้มุมนั่นเองนะฮะ พอได้มุมอาจารย์ก็คำนวณค่า z ได้แล้วนะฮะ ก็ตามสูตรเลยนะฮะคำนวณค่า z เสร็จก็สามารถคำนวณค่าความเข้มได้โอเคป่ะ อาจารย์ก็คำนวณค่าความเข้มได้นะฮะ อันนี้อาจารย์ก็สามารถคำนวณไอ้ for loop อันนี้เนี่ยเราจะได้ความเข้มทุกๆอะไรเลยเนี่ยทุกๆจุดบน plane นี่เลยโอเคป่ะได้ความเข้มทุกๆจุดบน plane นี่เลยเป็น plane นี่เราได้ความเข้มทุกจุดเลยโอเคป่ะ
แล้ว เรา เอาค่าความเข้มมาทำไม
เอาความเข้มมาเพื่อ fix อีกสักครู่มันจะมีเห็นเกือบแล้วเกือบแล้วใจเย็นนะฮะเราก็จะเอาความเข้มมานี่อาจารย์ก็จะลอง run ดูนะฮะ แล้วนี่เราทำอะไรเนี่ยไอ้ชิป โอเคเรายังไม่ชิปใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องชิป โอเคนี่อาจารย์ก็จะพลอตดูนะฮะ run เลยใช่ไหม
มันจะพอ
พลอตระหว่างอะไรกับอะไร
อย่าง
อันนี้คืออะไรนะ
อ
อันนี้หายเลยสาม
นี่คือสองอย่างคือแบบทั้งที่
อันนี้การทดลอง
คำนวณ
อ๋อการทดลอง อันนี้การทดไอ้คำนวณนี่เราเพื่ออะไรก่อน
อันนี้มันของผู้ทดลอง แต่ว่า
ปอมปอมปอม
แล้วนี่เราบวกเพื่อ
C มันคืออะไร R มันคืออะไรวะ
เลือกคอลัมน์
C คือคอลัมน์ R คือ row
อาจารย์เลือก
row คอลัมน์
แล้ว del x del y อะ
อ๋อโอเคอาจารย์นึกออกแล้วอาจารย์นึกออกแล้ว
ระยะ x ที่เปลี่ยนแปลงไปกับระยะ y ที่เปลี่ยนแปลงไป
โอเคนักเรียนพร้อมยัง โอเคโอเคเรา run ใหม่โอเคป่ะเรา run ใหม่นะฮะทีนี้เรานักเรียนก็เห็นแล้วว่าจะคำนวณเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็โอเคใจเย็นใจเย็นอันนี้เนื่องจากมันคำนวณทุกจุดบน plane ใช้เวลานิดนึงโอเคป่ะมันคำนวณทุกจุดบน plane จะใช้เวลานิดนึงนะฮะ เมื่อกี้มันแค่อ่าน image เฉยๆตอนนี้นอกจากอ่านแล้วมันคำนวณด้วยนะฮะ คำนวณ intensity ทุกจุดบน plane ก็จะใช้เวลานานเล็กน้อยนะฮะ โอเคอ่ะได้ละ
อืม
ทีนี้เราดูรูปเก่ารูปเก่าคือรูปนี้ถูกป่ะ image รูปแรกทีนี้เราอยากจะพลอตความเข้มอันเนี้ย นะ